ก็จะมีประโยคอยู่อันหนึ่งที่เขาบอกว่า เอ่อเป็นตัวแทน คือถ้าจำเบอร์สองไม่ได้
อา
อา
ว่าชื่ออะไรเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไอ้ไอ้นึกถึงไอ้นึกถึงหน้าของตัวเอง
ค่ะ
ของทักษิณเนี่ย
อืม
ค่ะ
อันนี้เหมือนเหมือนกับว่าเอาตัวเองเนี่ย
อืม
ไปแทนผู้สมัคร
อืม
อืม
ซึ่งอันนี้มันก็จะถูกตีความได้ว่า มันทำให้ผู้เลือกตั้งเนี่ย เกิดความหลงผิด
อืม
ในคะแนนนิยม
ค่ะ
อืม โอ้ ผิด เข้าใจผิดอืม
อ่า ใช่เข้าใจผิด
ครับ
ว่าเออ แทนที่จะเลือกผู้คุณสราวุธ ก็คิดว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นผู้สมัคร อ่าอันนี้เนี่ยมันก็อาจจะผิดกฎหมายซึ่งถ้าดูกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย ที่อาจารย์สมชัยแกก็เปิดเผยออกมานะ
อืม ครับๆ
ค่ะ
มาตราหกสิบห้าวงเล็บห้านะ
อืม
เนี่ยแหละก็ทำให้เกิดการหลงผิด
อืม
ในคะแนนนิยมนะครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สุ่มเสี่ยงที่สุดนะ
อืม อืม
แต่ว่ามันมันก็มีประโยคอื่นๆ wording อื่นๆมากเยอะ
เยอะมาก ค่ะ
อืม
มากเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ ทำให้เห็นว่า คือคุณทักษิณออกไปปราศัยครั้งนี้เนี่ย ราวกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
นะ
อืม ๆ
แล้วก็บอกว่าผมกลับมาแล้ว
อืม
ครับ
อาจารย์คะ
กลับมาพูดหลายครั้งอืม
นิด นิด ค่ะนิดเดียวกับ กับ เกี่ยวกับเรื่องของการลงคะแนนเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ถ้าไอ้ประโยคนี้นี่มันมีผลที่ทำให้รู้สึกว่าสุ่มเสี่ยงด้วยไหมคะ ที่บอกว่าถ้าไม่ได้ชนะถล่มทลายผมอายเขานะ คนอุดรอย่าให้ผมอายนะ ถ้าไม่อายผมจะได้มาเยี่ยมบ่อยๆ อันนี้ก็ ก็ ก็ ก็มี มีความสุ่มเสี่ยงด้วยไหมคะอาจารย์
มันก็ เหมือนกับ มีความหมายในแง่ที่ว่าเหมือนกับชักจูงให้ผู้เลือกตั้งเนี่ย มาเลือกตัวเอง
อืม
เหมือนกันใช่ไหม
อืมอืม ครับ
เพราะว่าถ้าไม่ได้เนี่ยก็คือผมอายก็เหมือนกับว่าเออไม่ได้เลือกคุณสราวุธนะจะเลือกคุณทักษิณ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะเข้าข่ายได้เหมือนกันนะถ้าจะ
อืม
ค่ะ
ตีความในแง่นั้นอืม
ครับ ครับ
อ่ะ
คือ คือ คือถ้ามองเอาสมมุติ
เออ
สองเรื่องเนี้ยมันเหมือนภาพรวมๆ ถ้าเราฟังเนี่ย มัน มันอารมณ์คล้ายๆกับคุณทักษิณเป็น
เป็นแคนดิเดต
ผู้สมัคร
อ่า เป็นผู้สมัครเอง แคนดิเดตเอง ในภาพรวมนะฮะ เราสมมติเราไม่ได้
เออ
ไม่ได้เจาะเป็นประโยค
เออ
คือ คืออาจารย์ต้องต้องบอกคุณผู้ฟังอย่างนี้
เออ เออ
อ่า ประโยคที่ถูก ที่ ที่โค้ดมาถูกต้องที่อาจารย์พิชัยกำลังพูดถึงเนี่ย คือท่านพูดว่าหากไม่รู้ว่าเบอร์สองชื่ออะไร ก็ขอให้นึกถึงชื่อทักษิณก็แล้วกัน กาทักษิณแล้วกัน
อ่า
นี่ประโยคนี้
อ่าอ่านั่นแหละ <laughs> กาทักษิณนะไม่ได้กา
ค่ะ
อืม
สราวุธ
ครับ ครับ
อาจารย์ แล้ว แล้ว แล้วอย่างกรณีที่มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายต่างๆของรัฐบาล แล้วที่สำคัญมันมีการรับไม้ต่อกันด้วยอีกต่างหากตรงนี้มันมีความสุ่มเสี่ยงอะไรไหมคะ
อืม คือ คุณทักษิณไปเนี่ยถ้าดูฐานะแล้วก็ไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้มีฐานะเป็นตัวแทนรัฐบาลอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าการพูดอะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนกับตัวเองเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีออกไปหาเสียงนโยบายรัฐบาลพูดแทนเหมือนกับพูดแทนรัฐบาล
ค่ะ
โดยตลอดแม้แม้ว่าจะเป็นการพยายามในบางช่วงเนี่ยพยายามที่จะบอกว่า
อืม
เอ่อเอ่อคุณแพทองธารเอ่อเป็นคน บอกมาหรือว่าเป็นคนพูดหรืออะไรทำนองนี้นะ
ครับ
อือฮึ
แต่ว่าโดยโดยนัยยะแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นความคิดของตัวเองเป็นหลัก
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เอ่อเพราะงั้นเนี่ยก็ก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดเนี่ย
อืม
มันเหมือนพูดในนามของรัฐบาล นะเอ่อนั่นเองนะ
คำ
ครับ
ทีนี้
ว่าได้ยินมาหรือคำว่าลูกสาวบอกนี่มันจะเป็นเกราะป้องกันได้ไหมอาจารย์
ถ้า เอ่อมันอันนี้มันแล้วแต่การตีความนะว่า
อืม
อาจจะตีความยังไง
ค่ะ
ในลักษณะนี้นะ
ค่ะ
เอ่อคือก็ขึ้นอยู่กับคนไปร้องด้วยแต่ว่าประเด็นประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ย
อืม
คือถ้ามันจะเอาให้ชัดเจนก็ต้องดูไปดูคือผู้ที่จะไปร้องคุณทักษิณเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเขาคงจะไปถอดเทป
ครับ
กันแบบคำต่อคำแหละ
ครับ
แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ให้มาตรวจสอบว่าไอ้คำไหนที่มันอาจจะเข้าข่ายบ้างเดี๋ยวเรารอดูอีกสักอาทิตย์หนึ่งผมคิดว่าคงจะมีคนไปร้องอ่ะ
อืม อืม
แน่ๆนะ
อืม ครับ
มีก็คงจะมีโจทย์เยอะที่จะไปร้องนะ
ค่ะค่ะ
ครับ
อ่า
อืมอาจารย์แล้วอาจารย์พอจะบอกในในเบื้องต้นในหลักการคร่าวๆได้ไหมครับว่าอะไรยังไงที่มันเข้าข่ายการครอบงำอะครับด้วยหลักการแล้วอะฮะ
คือเข้าข่ายการครอบงำคือหมายความว่า ถ้าบุคคลผู้นั้นเนี่ยพูดสิ่งใดแล้วก็บอก ให้อีก คนผู้หนึ่งเนี่ยไปปฏิบัติตาม คนที่ถูกบอก ก็ ปฏิบัติตามคนที่บอกให้ทำนะ
อืม
แม้แม้ บางครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองไปปฏิบัติเนี่ย มันก็อาจจะเกิดผลหรือว่าไม่เกิดผล ก็ได้นะแต่ว่าก็ ไปเอาไปปฏิบัติตาม คำบอกของอีกคนหนึ่งนะ
อืม
อันนั้นก็คือ เป็นลักษณะที่เด่นชัดที่ถูกครอบงำคือพูดง่ายๆถ้าพูดเป็นภาษาภาษาชาวบ้านคือสั่งแล้ว
อืม
ก็ไปทำอ่ะบอกแล้วก็พูดแล้วก็ฟัง
อ๋อ
สั่งแล้วก็ทำ
อืม
นั่นแหละ <laughs> ลักษณะของการครอบงำ
อืม
ที่ชัดเจนนะ อืม
ค่ะอาจารย์คะจริงๆแล้วถ้าถ้าถ้ามองอีกมุมหนึ่งอะนะคะมุมของคนที่ยังมีความชื่นชอบชื่นชมในตัวของคุณทักษิณแล้วก็นโยบายต่างๆในอดีตที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้ใจฟูจังเลยมีคุณทักษิณมาแต่ว่าครั้งเนี้ยมันดูเป็น
อืม
move ที่ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆเลยอาจารย์ตีความ move นี้ยังไงของคุณทักษิณคะ
คือผมว่าเขา กำลังจะเกิดความกังวล แล้วก็ความกลัว
อ๋อ
มากพอสมควรพอกลัวและกังวลเนี่ยมันก็จะเกิดเกิดอาการ overreact ขึ้นมา
อืม
เพราะว่าการเลือกตั้งอุดรครั้งนี้เนี่ยมันมีนัยยะ สำคัญทางการเมืองค่อนข้างจะสูง
ครับ
ค่ะ
นะเพราะว่าถ้าถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาเนี่ย
ครับครับ
แพ้ขึ้นมาก็เป็นเรื่องใหญ่ เพราะอุดรเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองหลวงเป็นฐานคะแนนหลัก ของทางพรรคเพื่อไทย
ครับ
ที่ผ่านมาเขาก็ได้ ในอดีตนะก็คือได้สิบที่นั่งทั้งหมดอ่ะแต่ว่าในปีหกหกเนี่ยได้เจ็ดที่นั่ง ก็จะยังเยอะอยู่นะ
อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นเอ่อเมืองของพรรคเพื่อไทยในภาคอีสานนะเหมือนกับเป็นเมืองหลวง
ค่ะ
เอ่อเพราะงั้นถ้าเกิดแพ้ออกมาเนี่ยมันก็จะท้อนเอ่อให้เห็นว่าแม้กระทั่งเมืองที่มีฐานแน่นที่สุดก็ยังแพ้เลย
อืม
เพราะงั้นเนี่ยในการเลือกตั้งต่อต่อไปเนี่ยรวมทั้งการเลือกตั้งทั่วไปในปีเจ็ดสิบเนี่ย
อืม
โอกาสที่จะ พ่ายแพ้ในจังหวัดอื่นๆที่ฐานด้อยกว่านี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีความเป็นไปได้สูง
อืม
แต่เมื่อเกิดความพ่ายแพ้ ในลักษณะที่ต่อเนื่องกันหลายๆจังหวัดเนี่ย ไอตัวจำนวนสสมันก็ได้น้อยลง
ครับ
อืม
อันโอกาสที่จะมาเป็นพรรคลำดับสองหรือแม้กระทั่งลำดับสามเนี่ย มันก็อาจจะ เกิดขึ้นได้ยากแล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีนัยยะว่ามันก็ไม่สามารถต่อสู้กับทางพรรคประชาชนได้
อืม
นะซึ่งภารกิจ
อืม
หลักของพรรคเพื่อไทยของทักษิณตอนนี้เนี่ยก็คือว่า ถูกมอบหมาย ให้ต่อสู้กับพรรคประชาชน ถ้าหากว่าไม่สามารถตรึงพื้นที่อุดรไว้ได้เนี่ย ก็หมายความว่าภารกิจ ที่ ถูกมอบหมายเนี่ยก็อาจจะเริ่มสั่นคลอน
อืม
ว่าโอกาสที่จะไปสู้กับพรรคประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยมันก็คงจะ
อืม
ยากลำบากยิ่งขึ้นนะแล้วมันก็จะส่งผลให้บรรดาพวกบ้านยงบ้านใหญ่อะไรต่างๆที่เคยอยู่กับพรรคเพื่อไทย ก็อาจจะเกิดความระส่ำระสาย แล้วก็อาจจะตีตัวออกห่างไปอยู่พรรคอื่นอย่างเช่นพรรคภูมิใจไทยบ้างหรือพรรคอื่นบ้าง
อืม
ที่เขาคาดว่ามีพอจะมีความหวัง แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ เกราะในการป้องกัน คำร้องต่างๆที่เขาถูกร้องเรียนมากมายเนี่ย มันก็อาจจะอ่อนกำลังลงเ
อื
อืม
พราะว่า
ม
ฐานที่มาสนับสนุนของมวลชนเนี่ยมันไม่แน่นเหมือนกับ ในอดีตแล้วเพราะงั้นเนี่ย
อืม
ไอ้พลังที่จะมาเป็นเกราะในการป้องกัน สร้างภูมิคุ้มกันแรงเสียดทานต่างๆจากคำร้องเรียนเนี่ยมันก็ อ่อนกำลังหรือว่าลดลงแล้วก็ทำให้เขาเองเนี่ยก็จะเผชิญกับความยากลำบากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งที่อุดรครั้งนี้เนี่ยในมุมมองของของพรรคเพื่อไทยและทักษิณเองคือต้องชนะให้ได้
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นไปได้คือต้องชนะแบบ ชนะขาด
อืม
เพื่อไม่ให้ตัวเองอายเนี่ยก็คือเป็นคำที่พูดออกมา เอ่อเป็นคำทั่วไปแต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยมันจะมีนัยยะทางการเมืองมากกว่าการอาย
อื
นะ
มครับ
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยถ้าถ้ามองในมุมของคนที่รักพรรคเพื่อไทยรักคุณทักษิณแล้วก็รวมไปถึงมวลชนคนเสื้อแดงที่ยังรักคุณทักษิณนะคะการ move แบบนี้มันยิ่งทำให้เติมกำลังใจและทำให้แบบโอเคมีความหวังต่อไปไหมคะอาจารย์
ก็ก็ก็ถูกไงเพราะว่าคุณทักษิณก็ต้องลงไปครั้งนี้เนี่ย เพราะว่าสถานการณ์ที่อุดรเนี่ย มันเข้มข้น การต่อสู้เนี่ยเข้มข้นมาก แล้วก็ในระยะหลังเนี่ยมันก็มีโพลออกมาว่า ทางพรรค เพื่อไทยเนี่ย
เพื่อไทยอืม
ตาม
ค่ะ
ผู้สมัครพรรค ประชาชนอยู่กว่าครึ่งนะระหว่างสามสิบสองกับสิบห้า
อืม ค่ะ ค่ะ
มันทำให้ทางพรรคเพื่อไทยเองก็ต้องออกมา วิพากษ์วิจารณ์ผู้ทำโพลไป
ค่ะ ค่ะ
นะอันนั้นก็แสดงให้เห็นว่าคือกระแสความรู้สึก โพลเนี่ยคนที่ตอบโพลเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่กล้าตอบเป็นชนชั้นกลางอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ค่ะ
มันก็เป็นกระแส ที่อยากจะได้ผู้สมัครหน้าใหม่
ค่ะ
อยากจะได้นโยบายใหม่ๆของคนอุดรคนอุบลเฮ้ยอุดรสิ
ค่ะ
ครับ
อุดรค่ะ
คนอุดรจำนวนมากเนี่ยนะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยผู้สมัครเดิมที่ใช้ระบบอุปถัมภ์เนี่ยก็อยู่ในภาวะที่ถดถอย
อืม
คะแนนนิยมก็อาจจะ ไม่ไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิมเพราะงั้นจำเป็นจะต้องเอาคุณทักษิณเนี่ย
ค่ะ
เข้าไป เข้าไปช่วยเพื่อที่จะดึงเอาฐานเสียงเดิมของมวลชนเสื้อแดงเนี่ยให้กลับมา
ค่ะ
นั่นเองเพราะงั้นเนี่ยถ้าว่าคุณทักษิณไม่ไปเนี่ยโอกาสที่ผู้สมัครคนนี้เนี่ยจะแพ้เนี่ยมันก็มีสูง
ค่ะ อืม
อืม
ทีนี้พอคุณทักษิณไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มโอกาสที่จะในการแข่งขัน แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะ เพิ่มขึ้นนะฮะ
ครับครับนั่นก็แปลว่าตัวนี้ก็อาจจะเป็นโมเดลได้เลยถูกไหมฮะอาจารย์ที่จะมองอย่างนั้นเลยก็ได้ว่าในสนามใหญ่ของเพื่อไทยอย่างอุบลต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณทักษิณก็น่าจะไป
คือมันเป็นความเชื่อของทางพรรคเพื่อไทย
ครับ
ว่าคุณทักษิณเนี่ยยังมีพลังมีบารมีอยู่นะ
อืมฮะ
อันเป็นความเชื่อของพรรคเพื่อไทยแต่ว่า ความเชื่อนี้เนี่ยมันยังเป็นจริงอยู่หรือไม่เนี่ยเดี๋ยวการเลือกตั้งที่อุดรเนี่ยจะบอก
อื
นะแต่ว่าอันหนึ่งที่เราสามารถตั้งข้อสังเกตได้ก็คือว่า
ม
ตอนที่เขาไปช่วยหาเสียงที่จังหวัดปทุมธานีเนี่ย
ปทุมค่ะ
ครับ
ไปให้กำลังใจผู้สมัครเนี่ย
ค่ะ
ในตอนนั้นเนี่ยผู้สมัคร จังหวัดปทุมธานีเลือกตั้งรอบแรกเนี่ยก็ชนะแบบหวุดหวิด
อืม
อืม
แล้วก็คะแนนตามมาตลอดแล้วก็เพิ่งมา
ไม่ขาด
เฉือนเอา
ใช่
ในช่วงปลายๆ
อืม
แล้วพอเลือกตั้งครั้งที่สองปรากฏว่าผู้สมัครคนนั้นก็แพ้แบบหลุดหลุดเลย
อืม
อืม
เพราะงั้นเนี่ย มันก็จะแสดงให้เห็นว่าเอ๊ะบารมีของทักษิณเนี่ยมันยังมีอยู่หรือเปล่า
จริงหรือเปล่าอืม
เพราะถ้ามีบารมีจริงเนี่ยมันก็ควรจะชนะขาด แล้วครั้งที่สองก็น่าจะชนะอีก นะอย่างนี้เป็นต้นนะ
อื
อัน
ม
อืม
นั้นก็เป็นการตั้งข้อสงสัยครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ที่อุดรครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นบทพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง นะถ้าหากว่าเขาชนะแบบขาดเลยนะ อันนั้นเนี่ยก็แปลว่าเออบารมีเนี่ยก็อาจจะยังมีอยู่ระดับค่อนข้างสูง
ยังได้อยู่ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าชนะนิดเดียว แปลว่าเอ้ยบารมีก็อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ แต่
อืม
อืม
ถ้าแพ้เนี่ยก็แปลว่าโอ้โหบารมีก็คงจะหด ลงไป จำนวนมหาศาลทีเดียว
ครับ
อืม
อืม
โอ้แบบนี้ คือเรียกว่ามันเป็นการหลายๆคนเนี่ยมองว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการคาดหวังไปถึงการเลือกตั้งระดับประเทศเลยด้วยซ้ำมันเลยเป็นการ move ที่เคลื่อนไหวแบบนี้ตรงนี้อาจารย์มองยังไงอะคะ
อ๋อมันมันมีการต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไง
ค่ะ
การเลือกตั้งอบจครั้งนี้เนี่ยเอ่อเนื่องจากว่ามันเป็นการตอกย้ำคะแนนนิยม
ค่ะ
ของพรรคเพื่อไทยแล้วก็คุณทักษิณเองวัดบารมีคุณทักษิณเนี่ย แล้วมันก็จะต่อเนื่องเชื่อมโยงไปสู่การเลือกตั้งอบจ จังหวัดอื่นๆที่พรรคเพื่อไทย ส่งลงด้วย
ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะจังหวัดในภาคอีสานเนี่ย
ครับ
ที่เขาก็ หมายมั่นปั้นมือไว้ว่าจะชิงตำแหน่งนายกอบจออกมาให้ได้
ค่ะ
นะเพื่อที่จะตรึงพื้นที่ภาคอีสานไว้ทีนี้ถ้าสามารถตรึงพื้นที่ภาคอีสาน
อืม
ได้ด้วยการเมืองท้องถิ่นระดับอบจเนี่ยมันก็อาจจะสามารถที่จะเอื้ออำนวยต่อการเลือกตั้งทั่วไปในปีเจ็ดสิบได้ด้วยเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยก็สามารถกุมกลไกบ้านใหญ่
อืม
กลไกของนักการเมืองท้องถิ่นต่างๆทั้งหลายอยู่ในมือซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้เขาได้เปรียบระดับหนึ่งในการแข่งขันในการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบนั่นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
หลังจากที่ได้มีการพูดคุยบนเวทีแล้วก็มีการพาดพิงไปจนถึงพรรคประชาชนแล้วก็รวมไปถึงคุณพิธาด้วยตรงนี้อาจารย์อาจารย์คิดว่าเดี๋ยววันนี้เป็นต้นไปเนี่ยน่าจะมี move อะไรที่น่าจับตามองบ้างคะจากฝั่งของพรรคประชาชนนะคะ
พรรคประชาชนก็มีธนาธรก็ออกมา
ค่ะทาง Facebook แล้วค่ะ
ตอบโต้แล้วนี่
ครับครับ
ออกมาตอบโต้แล้วว่า
เกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสอง
คือในในการเอ่อคือในการในการเอ่อจัดตั้งรัฐบาลปีหกหกเนี่ย มันก็มีการวิเคราะห์กันนะว่าทำไมเพื่อไทย ถึงไม่ไม่ยอมจับมือกับทาง ก้าวไกลในขณะนั้นเนี่ยจนถึงที่สุด
ก้าวไกลในขณะนั้น
แล้วก็พอได้รับมอบหมายให้เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยแทนที่จะมาหาก้าวไกลเนี่ยก็กลับวิ่งไปหา อ่าอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
นะ
อืม
มันก็นักวิชาการเขาก็มาวิเคราะห์กันเอ๊ะมันมาจากอะไร มันก็อาจจะมีความเป็นไปได้อย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
ว่าเออในขณะนั้นเนี่ยสิ่งที่พรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณต้องการเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องการให้คุณทักษิณเนี่ย กลับมาประเทศไทยให้ได้น่าจะเป็นเงื่อนไขหลัก
อืม
ครับ
ทีนี้เนี่ยอพอตรงนั้นเป็นเงื่อนไขหลักเนี่ยทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็อาจจะไม่รับปากหรือว่าไม่แน่ใจว่าจะเอาคุณทักษิณเข้ามาได้หรือเปล่า เพราะว่าตัวเองก็ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ได้เป็นอะไร
อืม
มันก็เลยอาจจะทำให้ทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเขาก็ พอมองว่าเออพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาคุณทักษิณกลับมาได้หรือว่าไม่รับปากในเรื่องนี้เขาก็หา หาพรรคร่วมอื่นหาหาพรรคอื่นๆนี่พอไปเจอพรรค บางพรรคที่บอกว่าสามารถเอาคุณทักษิณกลับมาได้ เขาก็ไปเลยเขาไปจับมือกันเลย
อืม
แล้วก็ ปรากฏว่าพรรคนั้นเนี่ยก็สามารถเอาคุณทักษิณกลับมาได้จริงๆแล้วก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษตั้งเจ็ดปีด้วย
อืม
นะแล้วก็เลยทำให้คุณทักษิณอยู่ตรงเนี้ยไอ้นั่นน่าจะเป็นดีลที่ทำให้การที่พรรค
ค่ะ
ก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยไม่ได้ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกันมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนึ่งหนึ่งสองแม้แต่น้อยเลยนะครับ
อืมอาจารย์มองในมุมในมุมเรื่องของดิวครั้งนั้นเป็นเป็นประเด็นใหญ่
อื ม
อืม
โอ้โอ้
ใช่ใช่นั่นแหละ
ครับ ฮะแต่ถ้า
ดีลทักษิณกลับบ้านนั่นแหละอืม
อืมแต่ถ้าเกิดเราฟังจากการปราศัยในรอบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าคุณทักษิณก็จะ
อืม เออมันมันเทไปที่หนึ่งหนึ่งสองอาจารย์
เออใช่แล้วก็ค่อนค่อนข้างจะโจมตีไปถึงยุคก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะเอ่อ
ใช
อืมอืมก็อันนั้นก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นประเด็น ของพรรคร่วมรัฐบาลเป็นเป็นประเด็นร่วม ของพรรครัฐบาลในปัจจุบันที่จะวิพากษ์วิจารณ์
อืม
พรรคประชาชนหรือว่าพรรค ก้าวไกลเดิมเนี่ยเนี่ยด้วยด้วยเรื่องประเด็นหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ประเด็นหนึ่งหนึ่งสองนั้นมันเป็นข้อก็ดูแล้วนะมันน่าจะเป็นข้ออ้างที่เกิดขึ้นภายหลัง
อืม
เท่านั้นเอง
อืมอืม
นะเพราะว่ามันที่ลึกๆกว่าหนึ่งหนึ่งสองนอกจากเรื่องของดีลทักษิณแล้วเนี่ยมันยังเป็นเจตจำนงทางการเมืองและก็นโยบายหลักๆของพรรคก้าวไกลที่ต้องการที่จะทลายพวกทุนผูกขาด
ค่ะ
นะปฏิรูปกองทัพซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ล่อแหลมและก็อาจจะเกี่ยวพันกับผลประโยชน์ที่มีอยู่ของพรรคการเมืองหลายพรรค
อืม
อืม
ก็เลยอาจจะทำให้เขาไม่ไม่สนิท รู้สึกไม่ไม่อยากจะเข้าร่วม ที่จะเข้าร่วมกับพรรคก้าวไกล
อืม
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 ส่วนหนึ่งหนึ่งสองนั้นเนี่ยมันเป็นข้ออ้างที่ทำให้ดูดีเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ค่ะคำถามสุดท้ายค่ะ คือ ในการขึ้นอภิปรายหรือว่าตอบคำถามต่างๆเนี่ย การที่ไม่ทำให้เคลียร์ในเรื่องของชั้นสิบสี่อะค่ะ มันจะส่งผลกระทบกับความเชื่อมั่น้มากขนาดไหนอาจารย์
โอ ใช่ชั้นสิบสี่มีผลกระทบกับคุณทักษิณเยอะทีเดียว
ครับ
อืม
เอ่อเท่าที่สดับกลับฟังมาเนี่ยแม้กระทั่งคนที่เคยนิยมชมชอบคุณทักษิณมาก่อนจำนวนไม่น้อยทีเดียว
ค่ะ
พอฟังเหตุการณ์เรื่องชั้นสิบสี่แล้วเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไป
อืม
แล้วก็เห็นว่าคุณทักษิณเนี่ยก็เป็นผู้ที่ใช้อภิสิทธิ์คือเมื่อก่อนเนี่ยภาพคุณทักษิณเนี่ยจะถูกมองจากผู้นิยมชมชอบว่าเป็นเหยื่อของการรัฐประหาร
อืม ค่ะ
เป็นเหยื่อของกลุ่มจารีตอะไรต่างๆแต่
อืม
ค่ะ
พอมีชั้นสิบสี่เกิดขึ้นแล้วคุณทักษิณไม่ต้องติดคุก แล้วก็อยู่ชั้นสิบสี่โดยที่อาจจะไม่ได้ป่วยไข้จริงนะ
อืม
มันก็เลยทำให้คนมองเออทำให้ระบบยุติธรรมมันเสียหาย
ค่ะ
แล้วก็มีอภิสิทธิ์อะไรต่างๆทำให้
ค่ะ
ความคิดที่คนจำนวนหนึ่งที่เคยนิยมคุณทักษิณเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไป
อืม
เปลี่ยนใจ
อืม
นะ
ครับ
เพราะเหตุผลจากชั้นสิบสี่นี่แหละ